สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำไก่บ้านนึ่งสมุนไพรค่ะ ไก่บ้านเนื้อนุ่มๆ ชุ่มๆ ด้วยสมุนไพรไทย รสชาติจัดจ้านน่าดูเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดเลยนะคะ แล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะตำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ข่าค่ะ แล้วเราก็ทำการตำเลยค่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริกจินดาแดงค่ะ ใส่หอมแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตำพริกแกงของเรา ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมไก่ค่ะ เราใช้ไก่บ้านสับแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ ใส่พริกแกงค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ จากนั้นเราก็ทำการขยำกันนะคะ ขยำให้ตัวซอสของเราเข้าไปในเนื้อของไก่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ ค่ะ จากนั้นเราใส่โถที่เราพร้อมจะนึ่งเลยนะคะ เราจะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดฉีกและต้นตะไคร้นะคะ จะได้เพิ่มความหอมของไก่นึ่งของเรานะคะ ค่ะ พร้อมนึ่งแล้วค่ะ เราจะเปิดไฟกลางไว้นะคะ แล้วปิดฝา ทิ้งไก่ไว้ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูไก่เราอีกทีนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เปิดฝาหม้อเลยค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่บ้านนึ่งสมุนไพรของเรา พร้อมตักลงจานเลยค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ ต้มยำทำครัว ช่องทางของ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ ซึ่งเราจะอัปเดตกันทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ